ไร ใจไม่ยอมฟัง
ทั้งที่ผิดก็ยังรัก
ให้คนไทยยิ้มอย่างมั่นใจด้วยซอสตรีผลาช่วยลดปัญหาเหงือกและกลิ่นปากมีเกลือดีบวกสมุนไพรตรีผลาเข้มข้นดีถูกใจการันตีด้วยรางวัลเหรียญทองระดับนานาชาติจากเกาหลี
S A L Z
ใหม่ทาโร่ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาอร่อยได้ประโยชน์ รสต้มยำกุ้งน้ำข้น และเย็นตาโฟหม้อไฟอร่อยแซ่บแบบคลุกคลิก ทาโร่ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลา
Come on, let's I'ma keep winning till the world stops spinning. Come on, now let's get it. I'ma keep winning till the world stops spinning.
Oppo Reno five Series five G. Picture life together.
กิจกรรมที่ผมรักคือความสุข Ensure ประกอบด้วยโปรตีน สาม ชนิดโปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งวิตามิน ซี บี หก บี สิบสอง และเหล็กมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน Ensure ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
อ้ำจ๋าพี่มีเซรั่มตัวใหม่มาให้ลอง
พี่จ๋าเราต้องเลือกแบรนด์ที่ไว้ใจได้ กิฟฟารีนไฮยาอ้ำใช้มาตลอดสำหรับอ้ำอะไรก็แทนไม่ได้ขายไปสองล้านขวดแล้วนะ
เพราะนิยามของอากาศวันนี้มีมากกว่าความเย็น แต่ต้องเป็นอากาศสะอาด
ที่เรามั่นใจ
สู่อีกขั้นของนวัตกรรมอากาศสะอาด Airvolution อากาศเพื่อลมหายใจของคุณไดกิน
Perfecting the air.
สะอาดมั่นใจ
เพื่อสัมผัสที่ต้องใกล้
ใช้ Attack ทรี ดี Anti-Bac
พลังซักสูตรเข้มข้นช่วยยับยั้งแบคทีเรียบนผ้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
มีเทคโนโลยี Real Time Anti-Bac ระหว่างวันช่วยยับยั้งแบคทีเรียและกลิ่นบนผ้าขณะใส่ ทั้งกลิ่นเหงื่อ
และกลิ่นอับ มี Real Time Anti-Bac ช่วยยับยั้งกลิ่นบนผ้าขณะใส่
เพิ่มความรู้สึกมั่นใจในความสะอาดต้อง Attack ทรี ดี
ใหม่โยเกิร์ตพร้อมดื่มไอวี่ทำจากนมโคคุณภาพ และน้ำผลไม้แท้เต็มรสชาติที่เก็บในช่วงเวลาที่ดีพร้อมวิตามิน พลัส คัดสรรมาดีมีแต่ความอร่อย
Come on, let's I'ma keep winning till the world stops spinning. Come on, now let's get it. I'ma keep winning till the world stops spinning.
Oppo Reno five Series five G. Picture life together.
Oh, it's your thing. Do what you wanna do. I can tell you. It's your thing. Do what you wanna do.
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่สูตรเอเวอร์เฟรช
ชอบเพราะช่วยขจัดกลิ่นปากได้จริง
จริงครับช่วยลดกลิ่นปาก
ช่วยขจัดกลิ่นปาก และรู้สึกเย็นสดชื่นยาวนาน หกสิบ นาที
ดื่มนม ยู เอช ที ที่มีสฟิงโกไมอิลิน เพราะทุกก้าวที่ออกไปไม่ใช่แค่การเล่น แต่คือการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ เสริมเขาด้วย เอส ยี่สิบหก Gold ยู เอช ที สูตรเฉพาะที่มี
สฟิงโกไมอีลิน
ครั้งแรกวิตามินในโลชั่นของ Nivea ซี แอนด์ อี มีวิตามินซี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผิวดูใส ฉ่ำเด้งใน เจ็ด วัน Juicy Juicy การันตีด้วยยอดขายกว่า สาม ล้านชิ้น Nivea ซี แอนด์ อี ลองเลย
มิชลินออกเดินทางไปทั่วโลก เพื่อค้นหาร้านอาหารที่ควรค่า ให้คุณเดินทางไปลิ้มลอง มิชลิน Motion for Life
Come on, let's I'ma keep winning till the world stops spinning. Come on, now let's get it. I'ma keep winning till the world stops spinning.
Oppo Reno five Series five G. Picture life together.
รู้ยังที่พอร์ตรสใหม่รสอะไร
ทีพอตรสใหม่กลิ่นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตทีพอตอร่อยหอมมันเข้มข้นถูกใจ กลิ่นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตหอมหวานต้องลอง
ใหม่ต้องลอง
อาบแล้วผิวนุ่ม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 สระแล้วผมนิ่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 ม
ดีนี่สบู่เหลวอาบสระออร์แกนิก ด้วยคุณประโยชน์จากเจ็ดสารสกัดธรรมชาติ ช่วงเวลาดีนี่ ช่วงเวลาดีที่สุด
Keep challenging for more freedom to explore, 'cause I got it all. Keep challenging the world, freedom to explore, 'cause I got it all.
จุดหมายใหม่ ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
ซอตรีพลาช่วยลดปัญหาเหงือกและกลิ่นปาก การันตีด้วยรางวัลเหรียญทอง อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนตพิสูจน์แล้วว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งหกปีซ้อน ทิฟฟี่ ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ผมช่วยพี่กวางเอง ยังไง